สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง 88 Sport News นะคะ คำเตือน เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ อาจมีภาพหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ปกครองควรให้คำแนะนำ วันนี้เราก็จะพามาดูไฮไลท์บอลเมื่อคืนนะคะ ระหว่างทีมชาติอิตาลีพบทีมชาติออสเตรเลียค่ะ
Twice lost woman. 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 Twice lost woman.
ไฮไลท์บอลเมื่อคืนนะคะ ผลปรากฏว่าทีมชาติอิตาลีเอาชนะทีมชาติออสเตรเลียไป 2-1 ค่ะ หากคุณกำลังมองหาเว็บที่ให้ราคาบอลที่ดีที่สุดในตอนนี้ แถมมีกลุ่มลับระดับ VIP ที่ให้ทีเด็ดทุกวัน มีระบบฝากถอนอัตโนมัติ 24 ชั่วโมง ต้องที่นี่ที่เดียวค่ะ UFABET 168 88 Sport News ขอแนะนำสนใจ แอดไลน์ท้ายคลิปกันมาได้เลยนะคะ รับรองไม่ผิดหวังค่ะ
We got history. Got me feeling the nostalgia when you look at me.